การเตรียมแม่วัวนั้นนะครับพอให้พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับให้ สอดรับกับเวลาที่เราจะทำการผสมพันธุ์นะครับการเตรียมความพร้อมที่สำคัญนั้นก็คือการให้อาหารอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอาหารนะครับจำเพศพวกโปรตีนนะครับแร่ธาตุต่างๆ โคบอลต์แมงกานีสนะครับทองแดงหรืออื่นๆอีกนะครับซึ่งการอาหารนั้นอาจจะมีผลต่อการที่จะให้แม่โคนั้นแสดงฮอร์โมนลักษณะของฮอร์โมนของเขาได้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะทำให้เรานะครับมีความแม่นยำในการที่จะทำนายการเกิดภาวะตกไข่นะครับแล้วก็การความสมบูรณ์ของร่างกายของวัวนะครับทำให้เราไม่พลาดที่จะ สร้างผลผลิต นะครับให้ได้ลูกวัวตามที่เรา ต้องการในสายพันธุ์ต่างๆนะครับเป็นความคาดหวังของเกษตรกรนะครับบ้านเรานะครับดังนั้นนะครับผู้เลี้ยงควรที่จะใส่ใจในการที่จะสังเกตลักษณะพฤติกรรมของวัวและก็สิ่งที่สำคัญก็คืออาหารของวัวและก็อย่าลืมสภาวะแวดล้อมที่วัวอยู่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้ก็ จะมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับภาวะแม่วัวนะครับเป็นสัดนะครับ ซึ่งโคบาลเมืองร้อยเกิน ก็มีความพลาดนะครับในรอบครั้งที่แล้วนะครับแม่วัวเป็นสัดแต่เราไม่ได้สังเกตอาการ นะครับบางทีเรา ไม่สามารถสังเกตอาการเจอนะครับก็เลย ได้ไปค้นคว้านะครับว่าการเป็นสัดของ โคบางตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนนะครับไอ้แม่ตัวสีดำนะครับซึ่งผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ปกติแล้วนะครับเกษตรกรอย่างเรานะครับผู้เลี้ยงวัวนะครับก็มีความคาดหวัง นะครับให้แม่โคนั้นติดสัดแล้วก็ทำการผสมพันธุ์นะครับให้ได้ ผลผลิตนะครับไม่ให้เกิดความเสียเวลานะครับเสียค่าใช้จ่าย เรื่องของอาหารเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่า อาหารอะไรต่างๆนะครับ ในรอบนี้ก็ตอนนี้นะครับ คราวที่แล้วก็แสดงอาการเป็นสัด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็ไม่มีความมั่นใจในการที่จะ นำวัวมาทับหรือการทำการผสมเทียมนะครับคือแม่วัวตัวนี้นะครับ ตัวดำนะครับ ก็เลยไปรีวิวนะครับว่าการเป็นสัดของแม่วัวนะครับปกตินะครับจะเป็นสัดทุก 21 วันนะครับ โดยที่แม่วัวนั้นก็จะมีอาการ หลักๆก็คือกระวนกระวายนะครับหญ้าน้ำไม่ค่อยกินนะครับมีของเหลวนะครับ ไหลออกมาจากอวัยวะเพศนะครับโดยสังเกตได้ชัดตอนช่วงเช้า อาการเป็นสัดนั้นนะครับก็มี ความหลากหลายนะครับก็คือนะครับ หลักๆสังเกตได้จากนะครับแม่วัวหรือว่าแม่โคนั้นก็คือ ไป ขี่ตัวอื่นนะครับไล่ขี่ตัวอื่น มีอวัยวะเพศที่บวมมากยิ่งขึ้นนะครับ มีของเหลว ใสนะครับไหลออกมาจากอวัยวะเพศของเขา และท้ายที่สุดนะครับก็คือ แม่โคนะครับยอมให้ ตัวอื่นนะครับขึ้นหลัง ก็นั่นแสดงว่าเป็นระยะที่ น่าจะผสมพันธุ์แล้วนะครับ หลังจากที่แม่โคนิ่งนะครับยอมให้ โคตัวอื่นผสมขึ้นนะครับ ยอมขึ้นหลังแล้วก็นิ่งนะครับ ก็แสดงว่านับไปอีก 12-18 ชั่วโมง ซึ่งเทียบเท่าได้ว่าแม่โคนั้นน่าจะมีการตกไข่ควรจะได้รับการผสมพันธุ์ การขาดโปรตีน วิตามินอ e, นะครับหรือว่าพลังงานต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ หากแม่โคขาดนั้นนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อ การแสดงฮอร์โมนของแม่โคนั้นนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือโคบาลนะครับ จะพยายามที่จะเสริมอาหารจำพวกโปรตีน วิตามินอ e นะครับ ทองแดง โคบอลต์ แล้วก็แมงกานีสนะครับ เพื่อให้ วัวได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับ เป็นการเสริม แล้วก็เชื่อว่าวัวน่าจะแสดงอาการเป็นสัตว์ที่ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่สำคัญของแม่โคนั้นที่เราจะเตรียม ที่จะผสมพันธุ์นะครับ ในเรื่องของอาหารนะครับ แล้วก็แร่ธาตุควรที่จะมีความพร้อมนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official ก็ มาเล่าสู่เพื่อนฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ